ทำมาเรียงแถวตรงนี้นะครับ กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ถอดรองเท้าด้วยนะครับ กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ถอดรองเท้าด้วยนะครับ
โทษครับ อันนี้บ้านของเขา เขาจะใส่ปัจจัย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะแถวท่านมีทางออกมานะครับเดี๋ยวจะเบียดนะครับไม่ดีนะครับ แป๊บหนึ่งครับ มาเชิญนะครับ
นี่เป็นการทำเทียน ของประเทศอินเดียเหรอครับ ทำเทียนไปไหว้พระ ดี เอาเทียนมาต้ม
ทำตลอด
ข้อมูล น่าจะใช่ ยืนอยู่นี่นะครับ
ครับผม
เพราะว่ามันนักเกินไป มาอินเดียทุกตัวเขาไม่เคยเห็นนักขนาดนี้ นี่200 กว่า รถ7 คันเต็ม
มีปากกาไหม
เบิ้งนี่บ่
ใช่ครับ
มีปากกาเบิ้งนี่ได้บ่นี่มันลงฟ้ากัน
ครับครับครับ
หลังรถทองแดงนี่
ครับครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยว
จังหวัด ลำปาง แพร่น่าน พะเยาของพวกเรา ซึ่งหลวงพ่อท่านมีเมตตา และให้ ความ เป็นสิริมงคล แก่ หลวงพ่อ ที่ท่านได้เสียสละเวลามา เนื่องใน งานคล้ายวันเกิดที่ประเทศอินเดีย ก็ถือว่า ความ ลำบากความที่ห่างไกลท้องถิ่นเราไม่เหมือนจากในประเทศเรา แต่หลวงพ่อยังมีเมตตาเสียสละเวลามาด้วยท่านเอง ส่วนนี้ก็ผมขอ ขอบพระคุณ เคารพหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่ง ที่หลวงพ่อมีเมตตาหาที่สุดไม่ได้ นอกนั้นกับหมู่คณะ อย่าง ท่านอาจารย์คำมูลอาจารย์ทวัฒน์อาจารย์สมศรีเฉพาะผู้เป็นหัวหน้าผู้นำมา ก็ขอ แสดงความยินดี และอนุโมทนา ในกุศลศรัทธาทุกท่านตลอดถึงญาติโยมทุกคน ที่ได้ตั้งใจมาถึงสถานที่นี่ แต่การที่มาจัดวันเกิดปีนี้ ก็ไม่คิดว่าจะมาจัดให้ใหญ่โต ให้เป็นพิธีมากมายอย่างบ้านเราเพราะว่ามันต่างถิ่น แต่ มาด้วยบุญ จึงไม่ได้ แจ้งและไม่ได้ขอร้องสถานที่ ที่ประเทศอินเดียไว้ ถึงเวลาก็มา แล้วการไปทุกแห่งตั้งแต่วันมาถึงครั้งแรก ก็เป็นความสะดวกและเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่ง ถือว่าเราไม่ได้ กำหนดไม่ได้นัดหมายเป็นไปตามบุญ อย่างสถานที่จัดที่นี่กับอาจารย์เตี๋ยวก็ไม่ได้ติดต่อกัน แต่ท่านรู้ข่าวก่อน ท่านก็จัดสถานที่ให้เรียบร้อยจัดดอกไม้จัดที่สำหรับผู้ที่มาร่วมในพิธี สมบูรณ์ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ว่า เป็นบุญโดยที่ไม่ได้ กำหนดไว้ มันเกิดด้วยบุญที่บันดาล ให้เป็นไป ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ คือบุญเป็นของที่เราทุกคน เชื่อถือเคารพ ทุกท่าน ที่ว่า เป็น สิ่งที่ทำให้การ เจริญก้าวหน้าหรือความสะดวกสบายใน ที่ต่างๆได้ ก็เพราะเกี่ยวกับบุญ ดังนั้นเรื่องบุญ หลวงพ่อก็เคยนำมาสอนเคยมาอธิบายเรื่อง คนที่เชื่อในบุญด้วยศรัทธาจริงใจนั่น ก็คือเป็นคนที่ เห็น สิ่งมหัศจรรย์ของบุญ เห็นผลของบุญ อย่างที่ทำแล้วเห็นอานิสงส์ในยามการตายอย่างนี้ บุญแสดงให้เราเห็น ชัดเจน แล้วเห็น แบบว่า ได้ผลโดยที่ไม่ต้องรออนาคตนี่ ก็เลยเห็นสิ่งที่ไหนไปที่ไหน มันเป็นผลบุญที่ให้ผลให้ความสะดวกไปทุกแห่ง คณะทัวร์เขาก็ไม่เคยจัดใหญ่ถึงขนาดนี้เขาบอกเขาจัดมาเป็นสิบกว่าปี แต่ปีนี้มันใหญ่โดยที่ว่าไม่ได้เรียกร้องไม่ได้ส่งข่าว มันมาด้วยบุญ ผู้ที่มาก็ ตั้งใจมาโดยที่ว่าไม่ได้นัดกันที่เมืองไทยก็รวมแล้วทั้งเจ้าหน้าที่ก็200กว่า แล้วก็ใช้เครื่องบิน4ลำ อินเดียน2ลูกแอร์1การบินไทย1วันนี้ก็กลับไปเครื่องหนึ่งลูกแอร์เพราะว่ามาคนละวัน ฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏในบุญ สิ่งที่เกิดจากบุญ ที่มาจาก พวกเราทุกคนที่มีศรัทธาปฏิบัติ ส่วนผลนั้นเราไม่ได้บังคับไม่ได้เรียกร้องมันเป็นไปตาม ความดีที่เราทำถูกต้อง อย่างประเทศอินเดียก็ หลวงพ่อมีความเกี่ยวข้องมาก แต่ว่าไม่บรรยายไปเรื่องมากมายเพราะว่ามันยาวยืด ก็จึงได้ต้องมาอินเดียหลายครั้งติดต่อกัน ครั้งนี้เป็นครั้งที่5ของการมาประเทศอินเดีย แล้วก็มาตั้งแต่นู่นรุ่นแรก จนสมัยอินเดียยังไม่ได้มีอะไรพัฒนานู่น มาแต่ปี25รุ่นแรกนับมาถึงเดี๋ยวนี้ก็25 ปี ก็มาอยู่แบบธุดงค์ ดังนั้นใครรู้ประวัติก็อนุโมทนา ยกตัวอย่างพระอาจารย์ทองสุขของพวกเราท่านอยู่พะเยาท่านพูดกับปากเลย คนที่ไปอินเดียมากมายนี่ ไม่ได้ คุ้มค่าเหมือนอาจารย์ประสิทธิ์ ท่านบอกงี้เพราะอาจารย์ประสิทธิ์ไปธุดงค์ตั้ง2 เดือนกว่า ไปส่วนตัว ก็ถูกต้องตามท่านพูดจริงๆคือมาเป็นส่วนตัวเที่ยวนั่นน่ะ มาจริงๆก็ลูกศิษย์มาด้วย แต่เวลาครบกำหนดเขาก็กลับหมด เหลือหลวงพ่ออยู่องค์เดียว แล้วก็อยู่กับพระนักศึกษาที่พาราณสี ที่หอเสนคุกตะนั่นแหละ แล้วก็เป็นบุญส่วนหนึ่งที่หลวงพ่อได้ความสะดวก คือว่าหลวงพ่อให้ทุนพระนักศึกษาซึ่งเป็นญาติมหาสำเนียงก็เรียนจบไปอยู่เมืองไทยไปทำงานมหามกุฏแล้วทุกวันเนี่ย อันนี้ก็เป็นส่วนสายบุญ แล้วก็พระนักศึกษาจำนวน30 รูป ที่อยู่ในหอเสน ก็อยู่ด้วยกันคุ้นเคยกันปฏิบัติกันตลอดช่วงอยู่ จน ท่านจบไปหมดแล้วเนี่ย ท่านจบการศึกษาไปทำงานยกตัวอย่างท่านเจ้าคุณ แสวง หรือตำแหน่งท่านมาเจ้าคุณที่ได้ใหม่เจ้าคุณปริยัติมงคล ที่วัดบวรน่ะ ที่เป็นเลขาสมเด็จพระสังฆราชทุกวันเนี่ย ก็มารุ่นนั้นก็มาเจอท่านกำลังเรียนอยู่ ท่านก็ไปทำงานแล้ว มหาเหรียญ ก็ไปเป็นเจ้าคุณอยู่อเมริกาที่ LA นั่นเป็นรุ่นเก่านะ เราก็ได้มาอยู่ปฏิบัติมหาเหรียญเป็นลูกศิษย์อุปถาก เวลาไปภาวนาที่กุสินารา ที่พาราณสี ที่ สาวัตถีหลายๆแห่งมหาเหรียญก็ติดตามไปดูแลให้ความสะดวก อันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องและปฏิบัติอยู่ในประเทศอินเดีย คือมันได้ปฏิบัติแบบไม่มีภาระภายนอกไม่มีกิจนิมนต์ที่อยู่ประเทศอินเดียนี่ก็นึกถึงที่อยู่เมื่อก่อน จิตใจก็สงบ พอนึกถึงว่าวันทั้งวันคืนทั้งคืนนี่ เป็นเวลาปฏิบัติธรรมได้เต็ม ปกติบิณฑบาตก็ไม่ได้เดินไปตามหมู่บ้านคือบิณฑบาตที่โรงทานที่วัดทำให้ แล้วก็จัดถวายใส่บาตรแล้วก็ได้เวลาก็มาฉัน นั่งภาวนาแต่เช้านู่นไปถึง9 โมง 10 โมงได้เวลาก็ออกมาฉัน ฉันแล้วก็ พักผ่อนแล้วก็ทำกิจส่วนตัวอย่างนี้ ก็ถือว่าได้ปฏิบัติแบบสะดวกเต็มที่ ที่อยู่ คราวนั้นน่ะ แล้วก็เป็นฤดูหนาวจัดแต่ก็ได้สู้กับความหนาวของประเทศอินเดีย เพราะว่าสมัย20 กว่าปีมันอากาศมันยังไม่เปลี่ยนแปลง ก็ทำให้เราได้รู้จัก ภูมิต้านทาน ของร่างกายด้วยมันก็อยู่รอด คือมาจริงๆนี่มาด้วยกัน3 ลูกตั้งใจจะมาอยู่ยาวเนี่ย ก็มากับอาจารย์คำ อาจารย์คำที่อยู่ภูวัวถ้ำพระทวนเนี่ย แล้วก็หลวงตาน้อย ที่อยู่ภูสิงห์เนี่ยแหละ ที่เมืองการที่เกกาเนี่ย แต่สององค์ท่านแพ้ไป ท่านแพ้ท่านก็กลับพร้อมทัวร์ ก็เหลือหลวงพ่อสู้ได้อยู่องค์เดียว ก็เลยอยู่องค์เดียวสู้ นั้นมันมีกรรมเกี่ยวข้องกับอินเดีย มันจึงไม่แพ้กันที่นี่ ถ้าดูสภาพ ทั้งอากาศทั้งอาหารก็รุนแรงนะอินเดียเนี่ยอย่างพระนักศึกษานี่ ที่มาสู้แต่ละองค์เขาก็ ลำบากเหมือนกัน พอเจ็บไข้ได้ป่วยนี่เป็นประจำ เป็นบาดเป็นไข้อะไรนิดๆหน่อยๆนี่ แล้วองค์หนึ่งก็มรณภาพไปแล้ว อาจารย์ทวยเทพ ที่อยู่สกลนครที่มรณะไปเมื่อปีก่อนเนี่ย เขาก็มาเรียนที่นี่เป็นลูกศิษย์องค์หนึ่ง เขาก็ดูแลอุปถาก วันก่อนนั้น วันที่ประมาณ27 26ก็ไปเยี่ยมหอเสนพระนักศึกษาที่รุ่นหลังอยู่เขาก็ดีใจมาก เพราะตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเป็น60รูปแล้ว เมื่อก่อน30ก็เล่าเรื่องประวัติให้ท่านฟังท่านก็ดีใจว่าเรามาเยี่ยมอยู่25 ปี ก็ยังกลับมาเยี่ยมมาดูสถานที่ ก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ได้ทุนมาสร้างหอใหม่ขึ้นหลังหนึ่ง แล้วก็สร้างศาลาสวดมนต์ขึ้นอีกหลังหนึ่ง หลวงพ่อก็ร่วมทำบุญด้วย ส่วนตัว 20,000 กว่าบาทที่วันนั้นน่ะ ก็ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศอินเดียอย่างนี้ แล้วพอวันเกิดก็เลย ปีนี้มาหลายครั้งแล้ว ปีนี้ก็จะมาให้มันตรงวันเกิดที่นี่ ถือว่าไม่คิดทำพิธีอะไรหรอก คิดว่าถึงวันเกิดก็ระลึกถึงว่าวันนี้ เราเกิดมาสู่โลกมนุษย์เราเกิดจากท้องแม่เนี่ย ก็ถือเอาวันนี้ แล้วก็ นึกถึงคุณความดีที่เราได้ทำทุกอย่างแล้วก็ส่วนเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาพระพุทธบริษัทหรือหมู่เพื่อนคณะพระสงฆ์ตลอดทั้งญาติโยมก็มาจากวันเกิดนั่นแหละมันเกิดขึ้นมา ก็ได้ เจริญก้าวหน้าอยู่เมืองไทยเราแล้วก็ได้บวชได้ปฏิบัติจนได้มาเที่ยวถึงสถานที่นี่ ต้นมันก็อยู่ที่เมืองไทยเรานู่นแหละ แต่ที่นี่ว่าเป็นที่ที่ เรามาบำเพ็ญมาภาวนามาปฏิบัติมาต่อสู้ กับถิ่นฐานของพระพุทธเจ้าแล้วก็ดี หลายๆองค์ที่ท่านมาก็ท่านก็มี การที่จะต้องได้ความรู้ได้ประสบการณ์ ได้ ทุกอย่างนั่นแหละถ้ามาในที่นี่ อย่างที่มาทุกครั้ง แล้วเราก็จัดการนำเที่ยว แบบมี พระธรรมวิทยากรติดไปทุกคันทุกคันบรรยายไปตลอดเส้นทางด้วย อันนั้นก็จัดเป็นการช่วยเหลือพวก ผู้มาท่องเที่ยวแต่ละคณะแต่ละทัวร์เนี่ยจะมี ถ้าอย่างนั้นเรา ดูไปด้วยตาเราหรือว่าเราภาวนาไปอย่างเดียว มันไม่รู้เรื่องราวมันไม่เข้าใจเรื่องสถานที่ ให้เขาจัดให้ แต่เราก็ภาวนาไปด้วย ทุกคน ก็ถือเป็นการปฏิบัตินั่นแหละมันดี บางคนก็พูดกันว่าโอ้มาอินเดียนี่ดีอย่างหนึ่งขี่รถในเมืองไทยเรานี่เหนื่อยแบบหนึ่ง แล้วก็ง่วงนอนหลับไปตามรถแต่อินเดียเนี่ยมันง่วงนอนไม่ได้หลับไม่ได้ รถมันแข็งถนนมันหมดเรียบมันเป็นขุม เวลามันวิ่ง มันก็เลยได้ต่อสู้กับ ถนน กับรถอะไร แต่มันก็ดีอ่ะทีเนี้ย มันเหนื่อยอยู่แต่ว่ามันแข็งแรง แต่ละคนก็นั่งด้วยกันไปด้วยกันอย่างนั้นน่ะ บางคนก็ แพ้อยู่บ้างแต่ก็ใจไม่แพ้ทีนี้แต่ร่างกายมันแพ้ไม่เป็นไร ต้องเอาหลักใจไว้ มาประเทศอินเดีย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่ มันเป็นการฝึกสอน มันเป็นสิ่งที่ให้เราเห็นเป็นธรรมประจักษ์ตานั่นแหละ ถ้าอยู่บ้านเรานี่ เราได้ยินแต่ประวัติ มีแต่ ตำราแต่มาถึงที่นี่มันถึงที่จริงๆที่นี่ มันเห็นสภาพทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นความหนาแน่นเห็นความ ลำบากเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแหละที่มันแตกต่างจากบ้านเรา เห็นนั้นการที่เราดูให้เป็นธรรมะ ในพื้นที่ทั่วไปเนี่ยมันจะสมบูรณ์กว่าบ้านเราอีก เห็นคนแขกบ้างเห็นอะไรบ้าง เรากำหนดน้อมนึกเข้ามาหาตัวหาจิตเราเนี่ย เราก็จะได้รู้โอ้พระพุทธเจ้า ท่านมาเกิดอย่างนี้นะเมืองอินเดียนะพวกพระองค์มาเกิดที่นี่เพราะอย่างนี้แหละ ถ้าไปเกิดที่อื่นมันก็ไม่เหมาะสมล่ะ เพราะว่ามันไม่ครบเหมือนที่นี่ ที่นี่มันมี ครบหมดสำหรับประเทศนี้ พระพุทธเจ้าท่านก็ สร้างบารมีมาแล้วก็มีญาณรู้เรื่องโลกก่อนที่จะมา ประสูติ มา ปฏิบัติมาตรัสรู้มาเผยแพร่ศาสนา ให้มีในโลกก็ไปจากที่ประเทศอินเดียเราเนี่ย นั้นคนที่มาทุกคนก็มีบุญ มีบุญมากเลย หลวงพ่อยังว่าไอ้คณะของหลวงพ่อมันใหญ่ บางคน ไม่เคยมาส่วนมากอ่ะ บางทีพระนี่ก็ บวชใหม่ๆอยู่ เพิ่งบวชยังไม่ได้เข้าพรรษาเพิ่งเดือนกว่าก็มี ตามกฎมหาเถรสมาคมเขาไม่ให้ ต้องให้5 พรรษาก่อน ต้องทำเรื่อง ขอหนังสือเดินทางแล้วให้หลวงพ่อเซ็น ถึงจะได้มีหลายองค์ ก็ถือว่าโอ้รู้ตัวว่ามีบุญมาก สมัยนี้ เพราะตอนหลวงพ่อมานะมันไม่ใช่ได้มาที่ว่าหนุ่มน้อย พรรษา20แล้ว อายุไป40 ไปแล้วเนี่ยที่มา ก็ถือว่า มาไม่ใช่ว่าได้มาเป็น ตอนบวชใหม่ว่างี้แต่นี่เพิ่งบวชได้มาประเทศอินเดียได้ มาไหว้สถานที่ของพระพุทธเจ้าได้ก็รู้ตัวว่ามีบุญ มีบุญมากแล้วความสะดวกในเรื่องมา ก็ได้ความสะดวกเพราะว่ามีการจัด ทัวร์จัดการดูแลคณะทัวร์เขาก็ศรัทธาแรงกล้ามาก เขาดูแลอย่างเต็มที่เลย คือจัดทำบุญมาตลอดเลย คือจัดให้การฉันการเป็นอยู่อะไรนี่ เหมือนอยู่บ้านเรานะเมื่อเช้านี้เขาก็ยังมีข้าวเหนียวให้พระได้ฉันลองดูคือไม่มีมาหลายวันแล้ว เขาก็พยายามที่จะอำนวยความสะดวกนั่นแหละ นั่นเป็นบุญที่ ผู้มาไหว้พระ มาทำบุญในประเทศอินเดียเป็นบุญให้เห็นประจักษ์ตาจริงๆ อย่างหลวงพ่อธุดงค์อยู่นานก็ได้ กำลังได้ความรู้ได้ สติปัญญาจากประเทศอินเดียมากมายคืออุบายต่างๆมันก็เกิดขึ้น ในตอนที่ช่วงอยู่ปฏิบัติ แต่ก็เป็นเวลาโอกาสที่ สะดวกแล้วก็เว่งว่างเต็มที่ ไม่มีกิจอะไรเกี่ยวข้องสักอย่าง คือภาวนาอย่างเดียว ตั้งแต่วันมาถึงวันกลับนั่นแหละ ก็เป็นกำพร้าด้วย ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อน เวลานั่งเครื่องกลับก็ไม่มีใครเป็นเพื่อน ก็ ต้องอาศัยบุญเอา อย่างเมื่อก่อนนี้ยังเคยอธิษฐานปิดปากแขกเลยเล่าให้ลูกศิษย์ฟัง ก็หลวงพ่อเกิดมาสมัยนั้นไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษ เป็นคนโบราณอยู่ เวลาไปในต่างประเทศเนี่ยโอ้เขาใช้ภาษาอังกฤษกันทั่วเลย เนี่ยก็ เราพูดไม่ได้เราจะทำยังไง เราก็ไม่มีใครแทนด้วย เราบอกอธิษฐานปิดปากแขกดีกว่าไม่ต้องให้มันพูดหรอก โอ้แขกมันขี้พูดมันพูดเก่ง ปากมันดิ้นยุบยับยุบยับยุบยับมันจะพูด ไปสนามบินตอนที่ตรวจด่านสุดท้ายเนี่ย มันค้นของหมดเทย่ามออกหมดเลย จับย่ามเทกองใส่โต๊ะแล้วก็ขี้ดูไอ้นั่นไอ้นี่โอ้ยมึงอย่าพูดเลยนะแขก ไม่มีใครเอาพูดแทนแล้ว ต้องเงียบ <laughs> มันรอดไปได้แขกก็เลยพูดไม่ได้เนี่ย ก็เลยเก็บของใส่ย่ามแล้วก็ยกมาให้ แล้วก็ผ่านไปแล้วทีนี้ ผ่านที่ลำบาก ฉะนั้นการที่ เราขากลับนะ ลำบากเรื่องต้องช่วยตัวเอง ต้องพึ่งตัวเอง ต้องอาศัยบุญบารมีอธิษฐานบารมีช่วย คือบารมีทั้งหลายเนี่ย ก็ติดตามเราทุกคนนั่นแหละไม่ใช่ว่าไม่มี พระทุกองค์ญาติโยมทุกคน ก็สร้างบารมีอย่างที่เราปฏิบัติเนี่ย จะมีมากมีน้อยก็มีทุกคน แต่เวลาจะใช้เราก็ใช้ทุกครั้ง ที่จำเป็นอย่างเนี้ย ก็ได้ใช้อยู่ อย่างประเทศอินเดียนี่เหมือนกันนะ ก็เป็นเรื่องบุญเรื่องบารมีเรื่อง สิ่งที่เราทำความดีเอาไว้เหมือนกัน ได้รับความสะดวก สถานที่มันลำบากมากแต่บุญที่คุ้มครองรักษาเรามาอย่างที่เรามากันทุกคณะหรืออย่างหลวงพ่อนำมาอย่างนี้ ก็เป็นบุญที่คุ้มครองหรือเป็น เมตตาที่หลวงพ่อมาในคณะให้ในเที่ยวของพวกญาติโยมหรือหมู่คณะเที่ยวที่มาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นบุญดีมาก แล้วก็ได้ทันเวลาที่ได้มาร่วม ถวายมุทิตาคารวะหลวงพ่อที่นี่ด้วย โดยไม่คาดเคลื่อนโดยไม่ได้นัดหมายเหมือนกันเนี่ย บุญแต่งให้บุญกำหนดให้ แต่หลวงพ่อก็รู้ข่าวแว่วๆอยู่ว่า จะมา ก็นึกว่าคงเจอที่นี่ เพราะว่าถ้าเราไปที่อื่นคงเจอยากเพราะว่าการเที่ยว ไม่ได้อยู่นาน และที่มานี่ก็ผ่านกันหลายคณะแล้ว หลายคณะที่มาเจอที่ต่างๆนั่นแหละ พูดถึงเรื่องความเป็นความดีเป็นสิริมงคล แล้วก็เป็นสิ่งที่ ให้เราเห็นผลของบุญสิ่งมหัศจรรย์อย่างนี้ มันก็ เกิดมีให้เราเห็นอยู่ อย่างมาถึงที่นี่วันแรก ดูอะไรมันก็ว่างๆบิณฑบาตตอนเช้าก็ฝนตกปล่อยแป๊บแป๊บแป๊บมา พอบิณฑบาตหายฝนก็หายไป วันนั้นไปถึงสาวัตถี แม่บงกฎอุบาสิกาผู้หญิงที่มีบารมีมาสร้างไว้ ที่ประเทศอินเดียใหญ่โตน่ะ เขาก็ดีใจรู้ข่าวจะมา เขานิมนต์ไว้ตั้งแต่เมืองไทยนู่นส่งข่าวไป ขอให้ไปโปรดเขา ซึ่งเขาไม่เคยให้พระสงฆ์เข้าไปทำบุญในที่นั่นมาก่อน เขาก็เลยขอ ก็เลยไปโปรดเขาไปพักที่นั่นทั้งหมดอ่ะ คณะของหลวงพ่อมาทั้งหมดจำนวน มานับกันตอนที่รวมกันที่มาด้วยกัน60 รูป61กับเณร1 องค์ แล้วก็โยมอีก รู้สึกจะ รวมทั้งโยมทั้งพระน่ะรวมแล้วได้195แล้วบวกกับเจ้าหน้าที่พระธรรมวิทยากร องค์ละคันละคัน7 คันรถ200 กว่า ก็ เขาก็นิมนต์ให้ไปพักที่นั่นหมดอ่ะ เขาจัดเต็นท์ไว้ เต็มหมดเลย เพราะว่าเขาเตรียมไว้ต้อนรับอนาคตข้างหน้า พระก็ ไปพักทั้งหมด แล้วเขาก็ถวายอาหารบิณฑบาตทั้งหมด เสร็จแล้วเขาก็ให้ไป เมตตา